สรัชัง สะเส นังสะพันธุงนะริทังปริตา นุภาโวสทาระคตุติปริตวานะเมตังสะเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุสเกกาเมจะรูเปกิริสิกรตเตจันตาลิเกวิมา เน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุหิเขเต ภุมมาเจยันตุเทวาชลทระวิสเมยขะคทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนการโร อะยัมภทัน ตา ปีพาททำเพลงสาธุการ สาธุสักเคข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพพระยุดาเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ยังชั้นชกามพจรสวรรค์กาเมอันอยู่ในกามภพจังหวัดบงจะรูเปอันดำรงอยู่ในรูปภพคิริสิขรตเตเทพพระยุดาเจ้าอันดำรงอยู่ในห้วงมหันนบสิงของเขตยุคลคอนเขาจันตริเข เทพพระยุดาเจ้าอันแน่นเนืองนองในอากาศวิมานีอันอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทองทีเปเทพพระยุดาเจ้าอันสถิตยังเกาะเกียนน้อยและใหญ่รัตเถเทพพระยุดาอันสถิตยังพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจะคาเมเทพพระยุดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอันสถิตยังบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนะคะหะเนเทพพระยุดาเจ้าอันสถิตยังหมู่ไม้ไพรพฤกษาสารเคหวัตถุมิเขเตเทพพระยุดาเจ้าอันสถิตยังบ้านเรือนและไร่นาภุมมาเทพพระยุดาอันสถิตยังพื้นภูมิประเทศเตยันตุเทวาข้าพระพุทธเจ้าขออัญชุลีจงเสด็จลงมาสโมสรประชุมชรัทระวิสเม เทพพระยุดาเจ้าอันอยู่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกันยักขคันธพนาคาทั้งยักษาคนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพพระยุดาเจ้าอันอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบลมุนิวรวัจนังข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญปู่ฤาษีมุนีนาถทั่วทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทนด้วยตบะเดชาสาธโวเมสุนันตุข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญเทพพระยุดาเจ้าอันเรืองเดชพิเศษสุดซึ่งสิงสถิตยังอมรพิมานแม่เมืองฟ้าธรรมัสสวนการโรอะยัมภทันตาธรรมัสสวนการโรอะยัมภทันตาธรรมัสสวน วาโร อะยัม ภะทันตา ณ กาลบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศร์สิ้นขอบเขตเขาจักรวาล จงเสด็จลงมาสโมสรประสานกัน ณ มณฑลพิธี วัดบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตามวัตถุประสงค์จะได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปพระเจ้าหนุนดวง หน้าตัก 33 นิ้ว รูปเหมือนครูบาหม่อนเจ้า น้อยชัยยะวังโส รูปเหมือนองค์พ่อขุนแผนแสนเสน่ห์ หน้าตัก 24 นิ้ว เพื่อประดิษฐานไว้ยังอารามเป็นที่สักการะแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบไป ณ กาลบัดนี้เทอญ Vanditvā cariyapaṭhaṃ messakariya sampindayāyaṃ sabbadosaṃ vinassanti. Siri thepaya āyāviyo dhayāmaṃ mahesuraṃ paṭhavāsaṃ visuddhadevesa sabbo dibhaya saṅghe mantu mārasiddhi. โอมพระภูมิ พระธรณี กุง parittaṃ parivāhi saraya gacchantu paribhuñjantu svāhāya namāmi sirasā nāgo paṭhaviyaṃ paribhārato. Sukhasampatti sabbadā. Purimadisaṃ dhataraṭṭho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ gandhabbo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ virūḷhako ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Paritasmiṃ devā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bāyabbarasmiṃ nāgo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ kuvero ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ yakkhā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upparasmiṃ disābhāge cattāro devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ hito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devabhuñjako ca ete cattāro devā mahādevā buddhapasannā dhammapasannā saṅghapasannā buddhagāravā samāgaravā gacchantu paribhuñjantu hito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devabhuñjako ca cāraṃ vā ṭhitaṃ vā ṭhitaṃ vā nissannaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā divaṃ vā sabbadā rakkhantu mahādevāti.
นะโม นมัสสิตวา ข้าแต่พระศรีอิพิธพิสุทธินวังสาธิกุลอดุลยเดชมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศ สุรสัพพวรสิทธิ์ดำรงศักดิ์และเอกอัคร วชิรหัตถ์วัชรินทร์ ปีสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสสัปดาห์พิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ ณ กาลบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการพลีกรรมบูชายากพิธีตามคติประเพณีบรรพิสัยแต่จารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหารธรรมะอำนาจสุจริต มหิทธิเทพพยดาเจ้าทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีสุรานุภาพ ขอพรท้าวศาสนายเทวราชบรมอิสราธิโกษา ขอพรท้าวบรมอิโสมมเหสราธิบดีบรมธิปไตยไกรลาส ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปรา ปวรสิ ขอพรเทพพยุราเจ้าวันเรืองฤทธิ์สถิตทั่วอมรขันธ์ สัพพะอนันต์ภูมิภพไกลวัน สัพพะเกาะละเมาะฝั่งอรลุกขรดาวารี สิงขรชลถาดำเนินเหินหาวสถานพิมานทั่วทิพยเทวสำนัก ขอพรเทพพยุราเจ้า สุรรักษ์อันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชา จงทรงช่วยอภิบาลบำรุงรักษา พระอาจารย์สุขเกษม เจ้าอาวาสวัดบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนถึงอุบาสกอุบาสิกา ท่านเจ้าภาพทุกผู้ทุกคนที่ได้ประกอบกุศลวัตรในกาลครั้งนี้ ขอให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทอญ ชยธโร หริ เทวัง ชยพรหมา ตทัง สุริยะจันทิมา อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย จะ คมาวรุณา เทวา โสโม จะ ยสาสา เมตตากรุณากายการกะเทวา ยัสสัสสิโน นมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ สัพพทา ปี่พาทย์ทำเพลง